สวัสดีครับวันนี้ช่องน้องบาชาแนลจะพาน้องสตังค์จอมโหด
สวัสดีครับ
มาตกปลาด้วย
ใช่ครับ กับจากช่องแรงจอมโหดด้วยข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียว
ช่อง จริงเหรอ
ข้าวเหนียวเนี่ย
จริงเหรอ
ซึ่งมาทีละ
ทำ ให้ดูหน่อยว่าทำยังไง
ซึ่งมาทีไรได้ด้วยอันนี้ทุกที
เหรอ
ทำไมต้องตกปลาด้วยข้าวเหนียวล่ะทำไมไม่ใช้เหยื่ออย่างอื่น
คนอิสานกินข้าวเหนียวปลาอิสานกินข้าวเหนียว
อ๋อ
ลองดู
มา
เอา
แป๊บนึงนะครับ
ไง
คันเบ็ดนี้ก็คันเบ็ดของจอมโหด
โอ้
ไหน
เนี่ย
นี่แบตของจอมโหด
ก็คือ100 กว่าบาทเนี่ย
โอ้โห
เป็นเบ็ดแบบยาว
อ้าวเบ็ดทำไมไม่ใช้เบ็ดอีสานล่ะทำไมใช้เบ็ดฝรั่ง
อันนี้ เบ็ดแบบคนธรรมดา
อ๋อ
มาเอ้ยเดี๋ยวมานี่
ทำไง
เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวตัวนี้ หนึ่งนะครับอันนี้ก็เบ็ดของจอมโหดนั่นน่ะ
โอ
เบ็ดจอมโหด้ นะ
อืม
เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นสังกะสีหนึ่งนะข้าวเหนียวแล้วดึงออกมาให้เป็นก้อนเล็กๆแล้วเราปั่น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 
อืม
ปั่นปั่นปั่น จนมันแน่นนะครับ
แล้วทำไง
แล้วเราก็เอาเจ้าหัวเบ็ดของเราขึ้นมาหัวเบ็ดมันก็มีทั้งหัวเบ็ดแบบอะไร ตกหมึก
แบบ ใช่
กับ ตกปลา
ทำไมต้องเอาดวงใหญ่ด้วยเพราะว่าปลามีตัวใหญ่ไหม
มี
เด้อ
ไหนโชว์
นี่
โชว์สิ
ครับ
ใส่เยอะไหมข้าว
ก็ไม่ต้องเยอะครับนิดเดียวพอ
ดูหน่อย เสียบแล้วให้ดูหน่อยนะ
อืม
นี่ครับ
เอาให้โผล่นิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดปลากัดปลามันจะรูดออกไปเลยถ้าเกิดไม่โผล่ถ้าเกิดไม่กัดฟุบมันก็จะปากมันก็จะแทงกับอันนี้เลย
อืม
ปะ
ไป
เป็นห่วงเธอนะ
ลองดูจะได้ไหม
เธอนอน
จืดพอ
ดึกแล้วเธอ
3 3โอ้นี่ได้ละ
เดี๋ยวรอ อีโทนจะรอตะไคร่ตักเลยถ้าได้
คำฉันอยาก รอที่เดิม
บ่อนี้เป็นปลาเลี้ยงหรือปลาปล่อยคะเนี่ย
ปลาอะไร
ปลาทั้งปลาปล่อยปลาเลี้ยง
ปลาปล่อยนะคะ
ปลาปล่อย
ให้หัวอาหารไหม
ไม่
หรือว่า
มา
ที่นี่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ไปเลี้ยง ธรรมชาตินะ
ใช่
โอเค
ปลาไม่ตัวไม่ใหญ่แต่เนื้อแน่น
ใช่
จะได้ไหมนี่จะได้กินไหมนี่
ห่วงเธอนะพักก่อน
เชื่อมือจอมโหด โอ้มีลีลาในการโยกด้วยเขาเรียกโยกเบ็ด
ไม่เห็นสายเขา
มันยาวไปหรือเปล่าสายเบ็ด
ไม่ยาว แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดน้ำลึก
ต้องรอให้มันมาก่อน
อ้าว
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
ติดเมื่อกี้ติดแล้วนะครับติดแล้วหลุด
เหรอ
ติดแล้วหลุดใช่
เอาไหม
มาน้องบาชแนลพบกับจอมโหดน้องบาชแนลกับจอมโหด ฮะ
โอเค โอเคลีลา
อ้าว
มีลีลา
ลีลาในการ
ปั้นข้าวเหนียว
ปั้นข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลย
ใช่ มีลีลาหน่อย
ไปแล้วไป
ทางไหนล่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวเกือบตก นอนเลย
นี่ไม่ได้จัดฉากนะเอาจริงๆเลย
ใช่อันนี้ไม่มีการจัด
ไม่ มีการ
ไม่มีการจัด
เตรียมไหมเตรียมไหมไว้นี่
ไม่มีการเตรียมไม่มีการจัดฉากอะไรเลยนะครับ
โอ้ ทำกันสดๆเลย
ใช่ครับ
สด
ทำกันแบบสดๆเลย
เวลาไปส่อง
เดี๋ยวไม่ต้อง
นะ
นะครับไม่มีการเตรียมอะไรเลยนะครับ
อ๋อ
บ่เออว่าเป็นหยังเขายาม
ไม่มีการเตรียมมีแต่การเตรียมบท <laughs> พูดนะครับ มา
ใกล้แล้วเฮ้ยยังไง
พวกปลา
ตอนนี้
มันก็ไปหยังมาหยังอยู่
เป็ดก็
น่า
ก็เมื่อกี้ก็ตับหยุดคลิปไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
เจอไหม
เอ้ารุด
ไหนอ่ะ
อ้าวระวัง
เกือบรุดเมื่อกี้ปลาตอดละ
เบาเบา ติดแล้วบ่
ติดแต่ว่าไม่
ปลาอิสานชอบกินข้าวเหนียว
ใช่ มา
นี่ข้าวเหนียวนี้ข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยมีอะไรสมด้วยไหม
ไม่มีเลย
จอมโหด ข้าวเหนียวล้วนๆเลย
แค่ขนมล้วน
ให้จะได้กินไหมอย่างนั้น <laughs>
อะไรเนี่ย
โดนยังโดนแล้วนั่นโดนแล้วไงจอมโหดโอ้นี่ครับปลา ไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ย
พี่เพียง
พี่ผิงดูเลยยังนี่
ห่วงเธอแน่
นี่
ได้ปลามาแบบ
ปลาอะไรครับปลานิล
ตัว ไซส์ประมาณ
สว่าง
ไม่ใช่
4 นิ้ว5 นิ้ว
ประมาณเท่านี้
ประมาณ4 นิ้ว
ฝ่ามือนะ
3 ตะโล2 ตะโล
ไหนดูข้างหน้า
อุ้ยข้าวเหนียวยังไม่ได้คาบด้วย
เหรอ
แค่
ไหน
โอ้โหนี่
คาบข้าวเหนียว ไป ไซส์นี้ถือว่าแมวน่าเล็กไป
ไซส์นี้เล็กไปใช่ไหม
ใช่เล็กไป
อ๋อแล้วต้องปล่อยนะ
โดดไป
ใช่
จับเดี๋ยวพี่โทนปลดให้จับเบียดไว้
เราจะเอาแต่ จะ ก็คือเดี๋ยวจะเอาแต่ไซส์ใหญ่นะครับอันนี้ไซส์เล็ก
เอาสั่น
อันนี้ไซส์ประมาณกลางนะเราจะเอาแต่ไซส์ใหญ่ไซส์กลางไม่เอา
อ๋อ
อันนี้ไซส์กลาง
อ๋อนี่ จบจริงๆไม่ได้เตรียมเลยข้าวยังติดปากอยู่เลย
ใช่
ไหนเดี๋ยว
นี่ข้าวยังคาปากยังไม่ได้กินข้าวเลย
ครับ แต่ว่าตัวนี้เราจะไม่เอานะครับตัวเล็กเกิน
อัน
อ๋อ
เล็กมาก
นี้ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ อุ้ยเฮ้ยปลาเยี่ยวปลาเยี่ยวปลาเยี่ยว
ปลา
อ๋อเหรอ
ปลาชี
เยี่ยวแตกเลย
ปลาชี ปลาเยี่ยวแตก แต่ว่าตัว
แต่ก็ตัวโตอยู่นะ
ข้าวเหนียวยัง
แต่ว่าตัวนี้
ข้าวเหนียวยังตีในป่าเนี่ยอุ้ยตัวโตอยู่นะ
แต่ว่าตัวเนี้ย
แต่เราปล่อยใช่ไหม
ปล่อย
ตัวนี้ยังเล็กเกินไปนะ
อ๋อ
ยังไม่ใหญ่เกินยังไม่ใหญ่
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
เอาใหญ่กว่านี้อีก
โอ
ใหญ่กว่านี้อีก
้
นิ้วนึง
เหรอ
ถึงจะเอา
ไหนลองดิมันเรื่องจริงใช่ไหมข้าวเหนียวตบปลานี่
เรื่องจริงไม่มีการเตรียมอะไรเลย
เอาไหมเอาให้ดูอีกสักตัวดิ
มา เดี๋ยวรอบนี้จะเอาแต่ตัวใหญ่นะ
อ้าวไป ครับผม
ตัวเล็กไม่เอากินหรอก
โอ้มันเป็นศาสตร์หนึ่งของการตกปลา ด้วยข้าวเหนียว
เราไม่จำเป็นต้องหา
โอ้
อะไรนะ
ไม่ต้องใช้ไส้เดือนยากเลย
เหยื่ออะไรที่แพงๆใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องไป
ไส้เดือนเราก็ไม่ได้ไปขุดนะเพราะมันคาวนะคะ
ใช่แล้วก็มันก็เสียบกับเบ็ดไม่ได้ด้วย
คาว ใช่
เพราะไส้เดือนมันตัวเล็ก
พอ
เราไม่จำเป็นเลย
เดี๋ยวมันคาบไม่ได้
เอาลองดูหน่อย
ไหนพี่เตี้ยดูว่าจริงไหมนี่เห็นเลย โอ้โหนี่ลีลาในการตบเบ็ด
โอ้
มีการโยก พอแล้ว
นี่
มันเยอะไปมันเยอะไปแล้ว
ไม่ <laughs> ก็ถ้าเป็นปกติที่ตกปลา
แห่งนาน้องบาชาแนลนะ
เอาอะไรเนี่ย
อันนี้ก็จอมโหด จอมโหดหาปลา
สวามาเรือแต่ก้างเลย
จะมัดไว้ไม้วัดโอ้ยจุ๋ย <laughs> เกือบหลุดนะครับ
ระวังกบเกือบล่วง
เกือบหลุด
เกือบหลุด ต้องมีเลลาหน่อยหนึ่งนะ
เฮ้ยลูกปลาใช่ลูกปลาไหมน่ะ
ใช่ วางเธอนะ
ลูกปลาอะไรนะลูกปลาตะเพียนหรือปลาอะไรเยอะแยะเลย
ปลาดุก
จะมาชมนะคะตัวต่อไปจะตัวโตขนาดไหน
ห่วงเธอนะ
มารอชมนะคะ
กลัวว่าจะ
เนี่ยเดี๋ยวมันตกใจไป
ไม่ ก็ใช้ลีลาเดิมนี่แหละ
เดี๋ยว
เบ็ดไม่ลงน้ำเฉย ล็อก เดี๋ยวนะ
อันนี้เข้ามาเร็ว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 
อ่ะ
โตได้ยิน
ตอนนี้นะครับ
ไหน
เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะครับ
ไหนล่ะ
ไหน
อุ้ย
เบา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 
โอ้โอ้โอ้
หมุนแบบนี้แหละ
โอ้โอ้
โอ้ ตัวเลยเลย โอ้โหนี่
ตัวแบบนี้แหละใหญ่
โอ
ใหญ่กว่าเดิมอ้ยู่เด็กใหญ่กว่าเดิมอยู่
นี่ปลานิลปลานิล
ปลานิลเหมือนเดิมครับ
นี่
ปลานิลเหมือนเดิม
แต่ว่าตัวโตกว่าเดิม
แต่ว่า ตัวเนี้ยเอาเพราะว่าใหญ่
ใหญ่กว่าเดิมอีก
ปากกว้างด้วย
โอ้
ใหญ่กว่ามือ
นี่ครับเห็นเลย
อันไหนเอามือมาเทียบสิ
โอ้นี่
นะ
ตัวนี้เอาใหญ่ใหญ่ดีตัวนี้เอาเพราะว่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ตัวนี้เอาเพราะว่าใหญ่ ตัวนี้เอาเพราะว่าใหญ่
เผาเกลือเลย
โอ้
เผาขน
จับไว้จับไว้จับ
กิน
ถ้ากินก็เอาถ้าไม่กินก็ปล่อย
ตัวนี้ใหญ่เอา ตัวนี้ใหญ่
งั้นเดินตรงไหน
ตัวนี้ใหญ่เอา มันใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวจับเบ็ดไว้ก่อนจับเบ็ดไว้
ตัว
ยกขึ้นยกเบ็ดขึ้น
นี้ใหญ่ดีเอาตัวนี้เอาเพราะว่าใหญ่
เหรอ
ใช่ ตัวนี้ใหญ่มาก เอา
เดี๋ยวทำไมมันโกงเอานี่
ไหนมานี่เอาหาง เอาตาข่ายมานี่มานี่
ค่ะ
กันช่วยกัน
ก็คือตอนนี้ เดี๋ยว
มันแกะลำบากมากเลย
ก็คือตัวนี้นะครับเราเอานะครับเพราะว่าตัวใหญ่ ไปหาของใส่มา
โอเค เข้าหน้าสตางค์เลย
เจนที่นะ
ใหญ่กว่าหน้าด้วยซ้ำ
<laughs>
เธอนะ
ถือรอครับ
อีก
นี่แบบนี้
ถือรอนะ
อันนี้ก็มาตกปลาตัวนะครับ
ตอนนี้จะตกปลาต่อ
ได้ไปกี่ตัวแล้วผลงาน
เป็นตัวที่สองนะครับ
เอา2ตัวพอใช่ไหม
โอ้
ใช่ครับ
เพราะว่าวันนี้เราจะ
นี่ด้วยข้าวเหนียวนี่ตกไป2ตัวแล้ว
แต่
เอาแค่พอกินใช่ไหม
ใช่เอาแต่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไม่เอา
เอา 2ตัว แค่2ตัวนี้ก็กินไม่หมดแล้วสตังค์จะหมด
ก็คนเยอะไง
หรอ
ก็มีหลายอย่างอยู่เดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยกัน
เออ
ใช่อันนี้เสร็จ
เมนู
รอบเที่ยงนี้ต้องตำหอย
เผาปลา
ตำหอย อะไรหอยโข่งหรือหอย
ตำบักฮุยโคง
หอยโขงหอยเชอรี่
เชอรี่
โชโล
เพราะที่บ้านมีหอยเชอรี่เยอะใช่ไหม
เสียบให้หน่อยจ้าทีมงาน
ครับ
ไปเลย นะ
ช่วยกันทำมาหากิน
นี่ข้าวเหนียวเฉยๆยังติดเลย
ใช่
นี่ได้เคล็ดลับนี้มาจากไหน
ก็ได้มาจากที่เนี่ย
เหรออ้าว
ก็แค่คิดว่าเรากินข้าวเหนียวได้ปลาก็ต้อง
ปลาก็กินข้าวเหนียว
ปลาก็ต้องกิน
โอ
กินได้
้
ได้
เพราะว่ามีปากเหมือนกันใช่ไหม
สุดยอดแล้ว
ใช่
ต่อไปนี้ไม่ต้องใช้เหยื่ออันนี้ข้าวเหนียว
ไม่จำเป็นเลย
ติดก็โอเคแล้ว พอ
คนอีสานปลาอีสาน
ใช่ สารหมด หนึ่งตัวอยู่ตอนนี้จะเอาสองตัวไปพระถัง
ได้สองปล่อยหนึ่ง
จำได้ไหมที่ตอนนั้นเราอาจจะทำปลาเผาโคนไม่ได้รอบนี้ก็มาทำปลาเผาโคนก็เลยจัดมาสองตัว
พอดีเลยพี่มากินย่างปลากับ
ดี
สูตรกินคาเตา
ใช่ เป็นห่วงเธอนะอุ้ยจุ๋ย
ระวังระวังล่วง
ว่าจะไม่ได้เจอ
โดนแล้วโดนแล้วโดนไหนล่ะอ้าว
ได้ไหม ได้ไหมให้มัน
มันยังกำลังจุ๊บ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 ยังไม่
ดึงแรงไปหน่อย
เราล็อกไว้ก่อนก็ได้ให้มันตึงๆแล้ว
รอให้มันไอ้นี่ก่อน
มันไม่หนีไปไหน
ไม่ก็คือปลามันสามารถหลุดได้
เพราะว่ามันกำลังงับข้าวไงข้าวเม็ดใหญ่
นี่ไง
รอให้มันไอ้นี่ก่อน รู้สึกว่า
นะครับเบ็ดเบากว่าปกติ
ดูแล้ว โอ้ ไอ้นี่มันยาวไปหรือเปล่าสายมันยาวไปเลย
ไม่ยาวไม่ยาว
เหรอ
อันนี้แหละเรื่องปกติของสาย
มันรู้สึกที่
สั้นไปเนี่ยปลามันจะกัดแล้วมันจะหลุด
เหรอ
มันต้องยาวๆหน่อย
มันกระตุกแรงเหรอ
เฮ้ยปลาขยับแล้วปลาขยับปลาขยับ เดี๋ยวจะปล่อย
น่าจะดูสายวิ่งไหมเฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วนี่
จะปล่อย
เบาๆนะ
เดี๋ยวจะปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน
เหรอรอให้มันคาบเหยื่อก่อน
เดี๋ยว รอให้มัน
มันในที่นิ้วไหม
เอาลองค่อยๆหมุนสิ
ถึงไหม เจ้
เอ้ยเล็กมากเล็กเกินเล็กเกินนั่นน่ะ
โอ้ยตัวเล็กเกิน
มือกล้องก็ตกใจ <laughs> อันนี้ตัวเล็กนะ
<laughs>
ใช่ไม่เอาไม่เอา
ถ้า เอาไหมอ่ะ
ไม่ถ่าย
ผ้าหลุด
มันเล็กเกินมันก็เล็กเกิน
อัน นี้ตัวเล็กเกินใช่ไหม
ตัวนี้ก็เล็กเกินคาดนะครับไม่เอาครับ
ต้องปล่อยไปสู่ธรรมชาติก่อน
ใช่ตัวนี้ปล่อยนะครับเราจะเอาตัวใหญ่ อย่างเดียว
เดี๋ยวเอาลงก่อนลงก่อน
เราจะเอาแต่ตัวใหญ่นะครับ
เอาลงต่ำๆลงต่ำ
เอาลง
เราเอาแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กเราไม่เอา
ใช่ ตัวนี้ยังไม่ผ่านกิน
ใช่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ของจอมโหด
เจ้าหัวจงตัวใหญ่
ใช่
นี่ไซส์ลูกอ๊อด
อันนี้ไซส์ X มันต้องเป็น XL นุ่น
อะไร
เอาแต่ไซส์
เหรอ
XL ไซส์ X ไม่เอาอันนี้
ไซส์นี้ไม่กินเลยเหรอ
ไซส์เล็กไม่เอา
โอ้ปล่อย
เอาปล่อยนะ
เรามันใหญ่
ครับปล่อย
โอเค
มาใส่เหยื่อ อ้าวเหยื่อติด
อ้าว ติดอะไรเนี่ย
จำจีพายุมือนิ้วนงตั้งนิ้วนะ
เอ้ามีอารมณ์ดีด้วย
ว่าอยู่ทำไมเบ็ดมัน
ใส่เหยื่อ
ไม่หนักเหมือนปลาใหญ่
เหรอ
เออตัวเล็กแน่
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
เอาไงสตัง
จำตัวนะครับ
มันโดนแล้วใช่ไหม
เบาๆเบาๆอันนี้ขึ้นมาเบา
ตัวละ มาเอาตะข่ายมาดิ
ๆถ้า
มันเบาลงเดี๋ยว
เอาหลุดอีก
เอา ลด
รู้แล้วเหรอไหนดูข้าวเหลือไหมอายุขึ้นมาก่อน
เหลืออยู่
เรือ
เหลือ มันกำลังแทะข้าวอยู่ แทะข้าวเล่นๆอยู่มันตัวเล็กนะตัวใหญ่มันถ้าตัวใหญ่มันคาบทีเดียว
งับ
ถ้าตัวเล็กมันปากไม่ใหญ่มัน
เฮ้ยติดแล้ว แต่ว่ายังไม่ดึงอ่ะนะ
เออ
โอ้โห ยังไม่ดึงติด
ไม่มีอยู่มีอยู่มีอยู่ มีตัวอยู่
นายพรานตัวน้อยของเรา
มีตัวอยู่
ตัวอ่ะไม่จะ
สายวิ่งยังสายวิ่งยังเนี่ยดูมีแล้วมีแล้วเดี๋ยวพี่โทนจับตะข่ายให้
ไปวิ่งแล้ววิ่งอยู่ ไม่แต่ว่ารอบนี้จะไม่ดึงขึ้นเราจะเอาตะข่ายตัก
เราไม่เราก็เอานี่เบาๆดิเรา
เดี๋ยวไม่
น่าลุ้นว่ายังไง
อันนี้ขึ้นมาเบาๆ
เดี๋ยว ต้องรอก่อน ถ้าเกิดเราไปแบบฟู่เลย
ไอ้มันก็ตกใจมันไปมันวิ่งสายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว
ก็
ลองดูลองหมุน
รอให้มันเหนื่อยก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นมา
ได้
อุ้ยมันเหมือนจะโตไหม
ตัวอยู่
รู้สึกว่ายังไง
เฮ้
ตึงมากโอ้
ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้สายก็มาสาย
อุย
ไม่ตัวเท่าไหร่
ไซเล็กมาก
แต่ก็
แต่ว่า
กว่าไม่ก็โอเคอยู่
แต่ก็โอเคโอโหอยู่
ก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เทียบ
จิ้มตา <laughs> จิ้มตากล้องแล้ว
ไหนไหน ก็ใช้ได้อยู่นะ
ใส่นี้ได้ไหม
ใช้ได้อยู่ค่ะไหนล่ะ
เดี๋ยวรอบต่อไป
ก็โอเคอยู่โอเคอยู่
ระวังนิ้วระวังนิ้ว
เท่ามือสตังค์ไหม
ใกล้เคียงกันอยู่นะ
ใช่ใหญ่กว่ามืออีก
เอาได้อยู่ค่ะ
ไหนเดี๋ยวนะขอ ตัวนี้ขนาดประมาณนี้ ก็เทียบกับ
ก็ใกล้เคียงกันอยู่นะ
โอเคได้งั้นเอาตัวเนี้ย
เอาไหมอ่ะ
เอาก็ได้
นี่คัดไซส์เลยนะนี่เหมือนทุเรียนเลย
ใช่ เหมือนทุเรียนที่เขาต้องคัดไส้
ใช่
คัดไส้คัดไส้
ภาษา
ปลานิลต้องจับแบบอันนี้นะ
ไส้อ่ะ เอารู้อย่างนี้ว่าติดตัวที่สองแล้วนี่ รู้อย่างนี้ว่าติดตัวที่สองแล้วนี่
พี่พิง
นี่ไง
ลุ้นอยู่ พี่พิงไล่จากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลยปลา
โอเคพอครบสองตัว
โอเค
ไป
เอา
แล้วมันเป็นการ
เก็บ
น้ำหนักอ่ะ
เจอคลิป
เบ็ด
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วเกี่ยวเท้า ครับคลิปนี้ก็สตางค์จอมโหดจัดไปกี่ตัว
สองตัวครับ
โอ้ด้วยข้าวเหนียวหนึ่งก้อน
สตางค์กินหนึ่งตัวพี่โทนกินหนึ่งตัวครบสองตัวพอดีกินแค่สองคนใช่ไหม
หนึ่งตัว โอเค ไหนดูผลงาน
ไม่กินหลายคนไม่ใช่สอง
อ๋อนึกว่ากิน
ถ่ายผลงานหน่อยสองตัวนี่
นี่ครับ
เห็นเลย
โอ้ไซก็เท่าๆกันนะ
ใช้สวยเลย
เอาละมือ
ตกปลาด้วยข้าวเหนียวไหนข้าวเหนียวไหน
โอเค
นี่ข้าวเหนียวยังเหลืออยู่เลย
เนี่ยครับตกปลาด้วย
ข้าวเหนียวยังเหลือนะคะข้าวเหนียวยังเหลือ
ข้าวเหนียวนะ
อ๋อ
ไหนดูซิถ้าเกิดโยนลงไปแบบนี้ปลามันจะกินไหม
กินเลย
ไหนดู
เฮ้ยไม่มีน้ำกินไม่ได้
พอแล้ว
ไม่กินไม่ได้
โอเคนะ
เออ
สำหรับคลิปนี้
ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอยู่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
แล้วก็ช่องอะไรนี่
ช่องหนองบาชาแนล
น้องบาชาแนลและน้องสตางค์จอมโหดนะคะ
สตางค์จอมโหด
ใช่ จบ
สวัสดีค่ะ
ไปนั่งปั้นข้าวเหนียวเล่น